โอ้โห ไอดีนี้ตู้เพิ่มโอกาสทางด้านของเกาะสำหรับใครที่กำลังมองหาช่องทางในการเติมเกม LINE Rangers ราคาถูก เช่นแพ็กเกจ เก้าร้อยแปดสิบแปด รูบี้ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ก็สามารถไปเติมกันได้ที่เพจ In Black M เติมเกม บริษัทเติมเกม และขายบัตร gift card ปลอดภัยถูกทะลุมิติ เปิดมานานกว่า สิบ ปี เพจจริงมีคนติดตาม หนึ่งแสน ผู้ติดตาม เพจหลักมีผู้ติดตาม ห้าจุดห้า แสน ผู้ติดตามสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ก็อย่าลืมไปเติมกันได้ที่เพจนี้ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอซันฟันนี่อยู่เกม LINE Rangers ด้วยนะผมเข้าเกมมาตอนสี่โมงเย็นก็มีการแจกดาวของตั๋วจากสเตตวิ่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมแล้วก็วันนี้ตอน สิบโมงเช้านะผมก็มีการแจกดาวของ ยี่สิบ การ์ดนั่นเองเป็นกิจกรรมฉลองโคลาโบนะผมอ่ะก็เป็นกิจกรรมแชร์รวมนั่นเองอ่ะก็สำหรับใครที่เปิดได้อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาขิงผมได้นะผมอ่ะสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเอาตั๋วทางด้านของที่ตัวเกมแจกมามาเปิดตู้เพิ่มโอกาสตู้แยกนะผมเป็นทางด้านของเทรุกิกับตัวของชิเงโอะนั่นเองสองตัวนี้เป็นตัวที่ผมมองว่าอ่ะเป็นคู่กัดกันนะผมนะในเรื่องค่อนข้างที่แบบโอ้โหค่อนข้างที่สนุกมากๆครับผมเนื้อเรื่องผมก็ไปดูมาแล้วเดี๋ยวเรามาทำการเปิดกันเลยนะผมอ่ะสำหรับ ไอ ดี นี้ผมหาตัวอีกหนึ่งตัวไม่ได้จริงๆนะผมต้องขออภัยด้วยจริงๆเดี๋ยวก็ เปิดกันยี่สิบห้าตัวแล้วกันสำหรับ ไอ ดี นี้เพื่อลุ้นรับทางด้านของชิเงโอะนะผมผมไม่รู้ว่าถ้าพ้นเดือนไปแล้วจะได้รับ buff ขึ้นมาไหมเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันจะคลับคล้ายคลับคากับเรื่องของสลามนะผมสำหรับตัวโคลาโบรอบนี้อ่ะก็สำหรับตัวแรกผมได้เป็นหัวหน้ากะลาสีฮันนะผมสำหรับตัวนี้ก็ไม่ค่อยใช้ดีสักเท่าไหร่อ่ะมาพูดถึงเรื่องของอ่าตัวของม็อบละกันตัวของม็อบหรือว่าชิเงโอะนะผมผมคาดว่าเรนเจอร์ตัวนี้น่าติดเบต้าตำนานยาวๆแล้วก็มีโอกาสที่จะวกวนสลับกันไปนะผมสำหรับตรงนี้ ผมคาดว่า ไอ ดี นี้ผมต้องการมากๆแล้วผมก็อยากจะเก็บสะสมไว้นะผมเผื่อแบบในอนาคตถูก buff มาหรือว่าถูกแบบเพิ่มค่า status อะไรมาผมจะได้แบบอ่าปั้นมาใช้นะผมอ่ะตอนนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะผมอ่ะเก็บไว้ดีที่สุดนะผมสำหรับโคลาโบรอบนี้อ่ะก็เจ็ดดาวออกมาหลายตัวเลยนะผมรอบนี้ก็ไม่รู้ว่าตู้เพิ่มโอกาสจะเน่าหรือหรือไม่หรือจะเป็นแบบอ่าตู้เพิ่มโอกาสมีคนเปิดแย่งกันเยอะอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะผมหรือว่าตอนที่ผมเปิดอ่าตู้มันหลุด rate อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมแต่ตอนนี้คือเจ็ดดาวล้วนเลยนะผมออกมาแบบโอ้โหสี่ตัวแล้วเดี๋ยวตัวนี้ถ้าออกเป็นเจ็ดดาวอีกผมรู้เลยนะผมว่า rate drop ตู้นี้ค่อนข้างที่ออกยากมากๆผมมา สำหรับใครที่ไม่มั่นใจในดวงโอ้โหได้ลิซึ โอ้โหไอดีนี้ตู้เพิ่มโอกาสทางด้านของชิเงโอะกับตัวของเทรุกิแต่ดันได้ลิสึนะผมอ่ะก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเปิดได้เรนเจอร์นะผมอ่ะสำหรับไอดีนี้ก็มาตอนห้าตัวสุดท้ายเลยนะผมก็ถือว่าโอเคมากๆสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ผมมองว่าค่อนข้างที่ใช้งานดีนะผมอ่ะโดยรวมแล้วดูจาก skill ผมมองว่าโอเคเลยสำหรับตัวของลิสึอ่ะเปิดตู้เพิ่มโอกาสสองตัวนี้แต่ดันได้ลิสึนะผมอ่ะก็ไม่เป็นไรนะผมไอดีนี้ก็เอาเป็นไอดีเก็บสะสมไว้ละกันนะผมเพราะว่ารอบนี้ก็ถือว่าเป็นรอบสบายๆหรือว่ารอบผ่อนคลายนั่นเองเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อที่ ไอ ดี ถัดไปกันเลยนะครับผมก็มาตอนที่ ไอ ดี โทวาซึซึนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมโอ้โห ไอ ดี นี้กว่าจะเปิดได้เรนเจอร์ตัวเก่งๆก็ใช้ระยะเวลานานเหมือนกันผมสำหรับ ไอ ดี นี้เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อผม ไอ ดี นี้มีทั้งหมดสี่สิบการ์ดเดี๋ยวจะเปิดให้หมดเลยละกันเพราะว่า ผมคาดว่าทางด้านของตัวคู่เทพตัวนี้น่าจะเหมาะแก่ทีมนี้มากๆผมเนื่องจากว่า ไอ ดี ผมตอนนี้ก็ขาดทางด้านของ damage ธาตุไม้เหมือนกันผมก็ต้องการเหมือนกันผมตอนนี้ถ้าเปิดได้เดี๋ยวได้เห็นร่าง max แน่นอนผมตอนนี้อะไม่รู้ว่ากบ ไอ ดี นี้จะเหลืออยู่ไหมเพราะว่าผมก็เพิ่งปั้นท่านไอไปหมาดๆผมอะถ้าเหลือก็น่าจะปั้น max โอ้โหได้ทางด้านของฮันนี่ผู้แข็งแกร่งนะผมสำหรับเรนเจอร์ตัวแรกก็ถือว่า ประเดิมด้วยเรนเจอร์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะผมอ่ะส่วนตัวผมคิดว่าใครที่ไม่มั่นใจในดวงหรือว่าใครที่ไม่ค่อยมีดวงผมแนะนำไปรอตู้เพิ่มโอกาสคู่เทพดีกว่านะผมอ่ะแล้วก็หลังจากนี้ผมคาดว่าน่าจะมีตู้เพิ่มโอกาสคู่แยกมาอีกก็น่าจะเป็นอาจารย์เลเกนกับตัวของลิสึนะผมอ่ะสองตัวนั้นถ้าถามว่าจะเปิดไหมส่วนตัวผมไม่ไม่น่าจะเปิดนะผมสำหรับตู้นั้นเพราะว่าเรนเจอร์ส่วนตัวผมคิดว่าตัวของอาจารย์เลเกนอยู่ในขั้นที่ใช้งานได้นะผมไม่ถึงกับเก่งมากแล้วก็ไม่ถึงขั้นแบบแย่มากนะผมเนื่องจากว่าเรนเจอร์ตัวนั้นก็ ถ้าให้แบบเปรียบเทียบกับตัวของ อ่าตัวของรอบสลามนะผมอ่ะผมคิดว่าตัวของรอบสลามน่าจะเก่งกว่าเยอะเลยนะผมเนื่องจากว่ามี buff วิ่งแล้วก็ combo ความสามารถเพิ่มได้ หนึ่งพัน หน่วยอ่ะอันนั้นก็ค่อนข้างที่เก่งกว่าในระดับหนึ่งเลยนะผมอ่ะสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ผมคาดว่า ก็อยู่ในระดับพอใช้นะผมส่วนตัวผมคิดงั้นอ่ะถ้าใครที่ปั้น max ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมได้นะผมว่าเป็นยังไงสำหรับรอบนี้ก็เปิดได้นะของนักบูไซมอนนะผมก็ผมน่าจะพูดมากเกินไปนะผมตอนนี้คือเจ็ดดาวออกรัวๆเลยนะผมสี่สิบการ์ด ไอ ดี นี้ถ้าไม่ได้ก็ต้องทำใจแล้วนะผมเนื่องจากว่า ไอ ดี นี้ก็เปิดมาค่อนข้างที่แบบหลายร้อยตั๋วเหมือนกันนะผมเปิดมาตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงกลางเดือนนะผมยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะมงอัปลักษณ์มาอีกแล้วนะผมสิบตัวสุดท้ายเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ไหมอ่ะหรือเราจะเกลือสำหรับใครที่เปิดได้อ่ะทางด้านของเรนเจอร์ในตู้กาชารอบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาขิงผมได้นะผมเพราะว่าผมจะเอาไปวัด rate การออกของตู้กาชารอบนี้นั่นเองว่าใครเปิดได้บ้างหรือใครเปิดไม่ได้ผมเนื่องจากว่าผมอยากรู้ว่า rate การออกอยู่ในระดับไหนนะผมสำหรับรอบนี้ถ้ามันออกแบบน้อยมากๆอันนี้ผมก็ต้องเก็บสะสมแล้วไปเปิดนะของตู้เพิ่มโอกาสคู่เทพจะดีกว่านะผมอ่ะก็ไม่ได้นะผมสำหรับรอบนี้ไอ้นี้เปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ ไปลองลุ้นกันที่ ไอ ดี ถัดไปกันเลยละกันนะผมก็ไปอยู่กันที่ ไอ ดี ป้ายม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปนะผมอ่ะทางด้านของอ่ะกิวกิวเลตโคลาโบหรือว่ากิวเลตทางด้านของอาเอคูโบก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับตัวนี้ผมมองว่าน่าจะตียากประมาณนึงเนื่องจากว่าเป็นตัวธาตุไฟนะผมอ่ะส่วน ไอ ดี ลองๆผมก็น่าจะตีง่ายแหละแต่ถ้าเป็น ไอ ดี หลักผมน่าจะตียากนะผมเนื่องจากว่าอ่ะตัวแบบตัว damage ธาตุน้ำที่มีค่าแฝงคีผมไม่มีเลยนะผมอ่ะผมมีแต่ตัวแบบเสมอธาตุกับตัวแพ้ทางธาตุนะผมโอ้โหถ้าใครที่มีเลมกับอันบิโดนี่ผมแบบว่าตีชิวๆเลยนะผมอ่ะตัวแรกผมได้ทางด้านของดีเลอร์แซลลี่นะผมตัวนี้เอาไปเล่น guild war ได้แต่เอาไปเล่นแบบอาจารย์อื่นๆหรือจะเอาไปเล่น พี วี พี ค่อนข้างที่ลำบากนิดนึงเนื่องจากว่าเป็นสายไหวพริบนะผมอ่ะก็ อาจจะตีป้อมเบาแล้วก็อาจจะไม่ค่อยช่วยทีมได้เยอะโอ้โหโคนี่แชมเปญเรนเจอร์ตัวนี้เป็นเรนเจอร์ที่สามารถรับได้ในร้านค้ากิลนะผมจะแจกทุกๆเดือนเลยนะผมอ่ะเดือนละสองตัวก็สามารถไปรับกันได้หรือจะเป็นเรนเจอร์ตัวอื่นก็ได้นะผมสำหรับในกล่องนั้นก็ไปเลือกกันได้เรนเจอร์ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนึงที่ผมมองว่าใช้งานดีสำหรับมือใหม่อ่ะมือใหม่ที่ไม่มีตัว damage ตัวนี้ผมมองว่าสามารถเอามาเล่นได้นะผมอ่ะแต่ก็ไม่แนะนำให้ปั้น max เนื่องจากว่า damage แล้วก็การออก เรนเจอร์ออกมานานแล้วผมก็เลยไม่อยากจะแนะนำให้ปั้น max นะผมอ่ะก็เปิดมาไม่ได้อะไรเลยนะผมไอดีนี้อ่ะเปิดมาก็อีกยี่สิบการ์ดก็ไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวก็ห้าตัวสุดท้ายจะได้ไหมถ้าได้ก็ถือว่าดีถ้าไม่ได้ก็เกลือนะผมมาโอ้โหคนนี้ดีดลูกโป่งอ่ะเดี๋ยวก็ขอไปหาทางด้านของตั๋วกาชามาเพิ่มหน่อยได้ไหมจะมีให้ซื้อไหมสำหรับตั๋วกาชาอ่ะผมจะพอซื้อหรือไม่อ่ะก็ซื้อได้หนึ่งตั๋วผมอ่ะก็โอ้โห จะพอไหมรอบนี้ ถ้าไม่พอก็ต้องแบบ ทำใจนะผมสำหรับรอบนี้อ่ะ ก็จะพอไหม น่าจะพอนะผมอ่ะสำหรับรอบนี้อ่ะก็เดี๋ยวไปเปิดกันต่อนะผมอ่ะ ก็อีกห้าตั๋วถ้าผมเปิดได้ก็ดีใจมากๆผมสำหรับตู้เพิ่มโอกาสชิเงโอะตั้งแต่ผมเปิดมาผมยังไม่เห็นเลยนะผมว่าชิเงโอะออกในตู้นี้นะผมอ่ะสำหรับใครที่เปิดได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมได้นะผมว่าเปิดได้กันที่ตั๋วกาชาที่เท่าไหร่นะผมมาห้าตั๋วขอให้ได้โอ้โหได้ฐานยามไหมมาแต่ไกลเลยนะผมตัวนี้ก็รู้ๆกันนะผมว่าเป็นตัวเกลืออ่ะก็ไม่เป็นไรนะผมสำหรับคลิปนี้ก็เปิดได้ทางด้านของลิสึมาก็ถือว่าโอเคแล้วนะผมอ่ะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามกันได้นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่องไอซันฟันนี่ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ